สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชม ดอกไม้งามๆยามราตรีนะคะ ดอกกุหลาบนะคะ กุหลาบดอกใหญ่ๆนะคะ กลีบเป็นกำมะหยี่เลยนะคะนี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ กลีบนุ่มๆหอมๆนะคะ หอมชื่นใจกลิ่นอโรมาเลยนะคะ ทำงานมาเหนื่อยๆได้กลิ่นถ้ามีสวนกุหลาบสักสวนเนาะ จะชื่นใจมากๆเลยนะคะ แต่ใบก็เริ่มแหว่งอีกแล้วนะคะ สงสัยจะมีพี่หนอนมาอีกแล้วล่ะ อันนี้กุหลาบ ที่บ้านไร่วังพยอมก็ ปล่อยทิ้งล้างไว้นะคะ ก็นึกว่าไม่รอดเหมือนกันนะคะ เหี่ยวแห้งตอนนี้เขาก็เริ่ม แตกช่อดอกขึ้นมาใหม่นะคะ ด้วยการบำรุงใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ก็เริ่มมีดอกให้เห็นประปรายแล้วนะคะ ส่วนต้นนี้ก็เริ่มมีดอก ดอกใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่านี่ค่ะ มือนะคะ มือบ้านไร่วังพยอมก็ว่าใหญ่ ดอกกุหลาบยังใหญ่กว่าเลยนะคะ ยามราตรีเช่นนี้ พามาชมดอกไม้สวยๆก็ชื่นใจนะคะ หายเหน็ดเหนื่อยเลยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็พามาดูให้ชื่นใจชื่นใจนะคะ หอมสดชื่นแจ่มใสนอนหลับสบายนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ